สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับบิวทอโต้อีกแล้วนะคะ วันนี้บิวยกขบวน Toyota Vios โฉม All New มานำเสนอเป็นตัวปี 2019 โฉมนี้ Toyota เลิกผลิตแล้วแต่เรานะคะบริษัททอโต้ นำมาให้พี่เลือกถึง 5 คันด้วยกันมีทั้งสีบรอนซ์เงินและสีขาวเลย เดี๋ยวบิวจะรีวิวให้พี่ๆดูนะคะ คร่าวๆนะคะ ใครที่สนใจติดต่อหาบิวได้เลยที่เบอร์ข้างล่างนี้นะคะ ไปเริ่มกันจากคันแรกเลยนะคะ คันนี้จะเป็นตัวเครื่อง 1,500 ตัว Entry ค่ะ เป็นตัวเริ่มต้นนะคะ สีบรอนซ์เงิน สีเดิมแท้จากโรงงาน และบอกเลยว่ามือเดียวป้ายแดง ประวัติเช็คศูนย์ได้ตั้งแต่ออกป้ายแดงเลยนะคะ ไฟหน้าเป็นไฟ multi-reflector นะคะ โลโก้เป็นโครเมียมแบบนี้นี่เหลี่ยมมุมชัดทุกมุมนะคะ สวยมาก มาพร้อมกับล้อแม็กอลอยนะคะ ขอบ 15 ทั้ง 4 ล้อเลยนะคะ แล้วก็คันนี้จะได้เป็นยางปี 2022 ด้วยนะคะ มีไฟเลี้ยวกระจก ข้างมาให้แล้วพร้อมเลย ติดฟิล์มมาให้แล้วรอบคันนะคะ ภายในเป็นสีดำล้วนแบบนี้ กระจกทั้ง 4 บานปรับไฟฟ้านะคะ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าได้นะคะ สีดำล้วนแบบนี้เลยค่ะ ริ้วรอยแทบไม่มีเบาะเป็นเบาะผ้านะคะ เดินด้ายสีส้มแต่งลวดลายสไตล์ Vios แบบนี้เลยนะคะ มีแอร์แบ็กให้ 2 ใบเป็นแอร์แบ็กคู่หน้านะคะ วิทยุเดิมแท้จากโรงงานแอร์เป็นแอร์อนาล็อก เกียร์เป็นเกียร์ออโต้ CVT นะคะ 7 speed นะ ใช้งานได้อย่างดีแล้วภายในคือสวยสด มากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ด้านหลังที่นั่งผู้โดยสารก็กว้างขวางนะคะ รถซิตี้คาร์ยอดนิยมที่หลายๆ คนถามหากันและจัดไฟแนนซ์ง่ายมาก ยอดจัดได้เยอะนะคะ บอกเลยว่าคันนี้ผ่อนเพียงแค่ 5,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ ออกรถ0 บาทกับบิวได้เลย เพราะฉะนั้นใครที่สนใจอยู่รีบจับรีบจองกันนะคะ มาด้านท้ายนะคะ มีเซ็นเซอร์ถอยให้ 2 จุดแบบนี้นะคะ รับประกันเลยไม่มีชนแน่นอน นะคะ ใครที่สนใจติดต่อเบอร์ข้างล่างนี้ได้เลยนะคะ โทรหาบิวได้ที่เบอร์ 092 924 1734 นะคะ แล้วมาต่อกันที่อีกคันหนึ่งนะคะ เป็น Toyota Vios โฉม All New เครื่อง 1,500 ตัวมิด ปี 2019 เช่นเดียวกันนะคะ คันนี้เป็นตัวรองท็อปเลย ราคาก็ถูกๆ ผ่อนเบาๆ สบายๆ แค่ 6,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง ไฟหน้านะคะเป็นโปรเจคเตอร์นะคะ แล้วก็ไฟ daytime นะคะ เป็น LED มีไฟสปอตไลท์ให้ กันชนหน้านะคะ เป็นสีดำเป็น no black อย่างนี้เลย แล้วก็ โลโก้เป็นโครเมียมนะคะ คันนี้นะคะก็จะได้เต็มหน่อยนะคะ เหลี่ยมมุมชัดสันคมทุกมุมนะคะ ติดฟิล์มให้แล้วรอบคันเลย แล้วก็ล้อแม็กเป็นล้อแม็กอลอยแท้จากโรงงาน คันนี้ได้ยางปี 2023 นะคะ เป็นยาง Firestone ได้ทั้ง 4 เส้นเลย มีไฟเลี้ยวกระจกข้างให้แบบนี้ เดี๋ยวไปดูภายในกัน ตัวมิดนะคะ ภายในจะเป็นสีดำตัดสี rose gold นะคะ จะไม่ใช่ดำล้วนนี่เลย ยางสวยนะพี่ๆนะ ใครสนใจรีบเลยนะคะ นี่เบาะเป็นเบาะหนังสีดำค่ะ เบาะหนังแท้จากโรงงานนะคะ เบาะเดิมจากโรงงานเลยไม่มีขาดไม่มียับนะคะ พวงมาลัยไม่มีถลอกไม่มีสึกหรอ พวงมาลัยเป็นมัลติฟังก์ชันด้วย กระจกปรับไฟฟ้าทั้ง 4 บานกระจกมองข้างก็ปรับพับไฟฟ้าเช่นเดียวกันนะคะ ได้จอโตโยต้าแท้มาเลยนะคะ มาพร้อมกับ Air Auto นะคะ และเกียร์ออโต้ CVT 7 Speed เช่นเดียวกันนะคะ ใหม่ๆเลยสำหรับคันนี้ใครที่สนใจรีบนะคะ ติดต่อหาบิวได้ที่เบอร์ด้านล่างนี้เลย นี่ด้านหลัง ห้องผู้โดยสารก็คือกว้างขวางเหมือนกันเบาะไม่มีขาดไม่มียับเป็นเบาะหนังสีดำเบาะเดิมแท้จากโรงงานเช่นเดียวกันนะคะ ไฟท้ายเป็น LED สวยมากคันนี้นะพี่นะ มีเซ็นเซอร์ถอยให้ 2 จุดนะคะ มาพร้อมกับกล้องมองหลังด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ใครสนใจรีบเลยค่ะ ผ่อน 6,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะสำหรับคันนี้ใครอยากสอบถามเพิ่มเติมก็โทรหาบิวได้หรือว่าคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะโคตรสวยอะพี่ อ่ะมาต่อกันที่คันหนึ่งนะคะ จะรีวิวเป็นคันสุดท้ายแล้วเพราะว่าตรงนี้มีสีขาว 3 คันและเป็นสีขาวที่สเปคเดียวกันนะคะ ต่างกันที่เลขไมล์แหล่งที่มาก็คือเป็นรถปลดหน่วยงานทั้งหมดนะคะ ทั้ง 5 คันนะคะ เป็นรถปลดหน่วยงานที่เข้าศูนย์ทุกระยะ แล้วก็สามารถเช็คศูนย์ได้ตั้งแต่ออกป้ายแดงเลยนะคะ ว่ารถเคยชนไหมทำอะไรมาบ้างเปลี่ยนอะไรมาแล้วบ้างนะ คันนี้นะคะจะเป็นเครื่อง 1,500 ทั้ง 3 คันเลยนะคะ เป็นเครื่องยนต์ 1,500 ตัวมิดค่ะ ปี 2019 เช่นเดียวกันนะคะ เป็นตัวรองท็อปเป็นสีขาวสีเดิมแท้จากโรงงานนะคะ มือเดียวป้ายแดงทั้ง 3 คัน ราคาแค่ 359,000 บาทเท่านั้น ไฟหน้าจะมีมาให้เป็นโปรเจคเตอร์ค่ะ ไฟ daytime เป็น LED แล้วมีไฟสปอตไลท์ให้กันชนเป็นสีดำ piano black อย่างนี้โลโก้เป็นโครเมียม เหลี่ยมมุมชัดทุกมุมทั้ง 3 คันเลยโคตรสวยเลยพี่ สีเดิมบางจากโรงงานเลยนะคะ ใครชอบสีขาวก็มาจัดได้ ติดฟิล์มให้แล้วรอบคันเช่นเดียวกันมาพร้อมกับล้อแม็กอลอยขอบ 15 ทั้ง 4 ล้อเลยนะคะ และในส่วนของ ยางนะคะ คันนี้จะได้เป็นปี 2024 เลย คุ้มๆไปเลยใช้กันยาวๆเลยค่ะพี่ ไฟเลี้ยวกระจกข้างมีให้ ภายในนะคะจะเป็นสีดำตัดสี rose gold เช่นเดิมนะคะ กระจกก็โตโยต้าทั้ง 5 บานเลยนะคะ ไม่เคยเปลี่ยนกระจกมา สีดำแต่งด้วย rose gold แบบนี้นะคะ สวยๆเลยแล้วภายในสะอาด ไม่มีริ้วรอยใด ๆ เลยนะคะ เบาะเป็นเบาะหนังสีดำแบบนี้ เบาะเดิมแท้จากโรงงานไม่มีขาดไม่มียับค่ะ กระจกทั้ง 4 บานปรับไฟฟ้า กระจกมองข้างก็ปรับพับไฟฟ้านะคะพวงมาลัยไม่มีสึกหรอค่ะนะคะพวงมาลัยเป็น multifunction มีแอร์แบ็กให้ 2 ใบเป็นแอร์แบ็กคู่หน้า มาพร้อมกับจอโตโยต้าจอแท้นะพี่นะ แล้วก็มาพร้อมกับเกียร์ขอโทษค่ะแอร์ออโต้เกียร์ออโต้ CVT 7 speed นะคะ ภายในสดๆ อย่างนี้เลย สวยๆ เลย ใครที่สนใจก็รีบจับจองได้ ชอบทะเบียนไหนก็รีบจองค่ะพี่ ต่างกันแค่เลขไมล์ค่ะ แต่บอกเลยว่าเลขไมล์อ่ะ ถ้าเป็นรถปลดหน่วยงานนะพี่เลือกรถที่ไมล์แสนขึ้นไปเลยนะคะ เพราะอะไร เพราะถ้าไมล์แสนขึ้นนะคะ เขาต้องเปลี่ยนสายพานยางแบตเตอรี่มาให้เราพร้อมแล้ว เพราะว่าเขาต้องเอาเข้าศูนย์ทุกระยะนะพี่นะ เราไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมไม่ต้อง maintenance อีกยาวๆนะพี่นะ รออีกแสนโลค่อย maintenance ใหม่ มีกล้องมองหลังให้นะคะสำหรับคันนี้ แต่มีเซ็นเซอร์ถอยให้สำหรับคันนี้นะพี่นะ ใครสนใจก็รีบติดต่อมาหาบิวนะที่เบอร์ 0929241734 นะคะ รีบจับรีบจองกันก่อนที่มันจะไปนะพี่นะโคตรสวย ทั้ง 3 คัน ทั้ง 5 คันเป็นเครื่องยนต์ดูโอหมดเลยนะคะ เป็นเครื่องยนต์ดูโอหมดเลย เพราะฉะนั้นใครที่เป็นสาวก Vios ห้ามพลาด ใครที่จะออกรถคันแรกห้ามพลาดนะคะ พนักงานบริษัทออกง่าย ข้าราชการออกได้ ค้าขายออกได้ ไม่ว่าจะทำอาชีพอะไรนะคะ ลองทักเข้ามาสอบถามบิวได้ ถ้าบิวดันได้บิวจะดันให้เต็มที่นะพี่นะ ฝากด้วยนะคะ วันนี้บิวขอตัวลาไปก่อนนะพี่นะ สวัสดีค่ะ